Shift right แบบเฮ้ย รอบนี้ต้องออก แบบว่าต้องเปลี่ยนเกียร์ต้องสับออกแล้ว
ตัด โอ
โอ้ย
้
คลิปนี้สนับสนุนโดยแว็กแว็กผลิตภัณฑ์เคลือบเงาอเนกประสงค์กลิ่นช็อกโกแลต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  สวัสดีรอบเย็นครับ ผมเฮียตี๋จัดให้จากร้าน ที เอส Big Bike วันนี้เราอยู่กันนอกสถานที่อีกแล้วอยู่กับไอ้นนท์
ครับ ยิ้มหวานครับ
นะ แล้วก็ อยู่กับรถทรงสปอร์ต เขาเรียกว่าวันนี้สายสปอร์ต full fairing
ครับ
จ๋าๆเลย อาร์ หก จากค่าย Yamaha แซด เอ็กซ์ หก จากค่าย Kawasaki
ครับ
ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ จากค่าย Honda Ninja จากค่าย Kawasaki และ
ครับ
เค ที เอ็ม Duke สามเก้าศูนย์
อาร์ ซี พี่ R R C R R C
อ๋อ อาร์ ซี
ใช่ใช่
อาร์ ซี สามเก้าศูนย์ นะ เฮ้ย มาทุกค่าย ไม่ว่าจะเป็น ญี่ปุ่น นะ หรือจะไปนู่นเลย อินเดีย สัญชาติออสเตรเลีย
ออสเตรีย
เออ แต่ก็ไปผลิตที่อินเดีย ไอ้เตอร์ไปไหนเนี่ย
ไปที่อินเดียได้แล้ว
แหม
ไม่น่าเลย
ก็มี เอฟ ซี ถามถึงว่า หายไปไหน สองสามวัน ผมแย่ไปหลายวันเลยเนี่ย <laughs> นะไปเจอสวิงเข้าไป นะ หลายคนอาจจะไม่เคยรู้จักสวิง เดี๋ยวขึ้นให้ดู เป้ง เป็นสูตรที่รสชาติแย่มาก แย่จริง โอ้โห เดินไม่ตรงเลยเมื่อวาน สองวันเมาค้างไปสองวัน
มาค้างสองวันเลย
แต่วันนี้เรากลับมาแล้ว กลับมายัง
กลับมาแล้ว
รีวิว รถเข้าใหม่ ห้า คัน
ครับ
คันแรก Yamaha YZF-R หก ปี สองพันสิบเก้า สีน้ำเงิน
ครับ
นะ เป็นรถที่ทุกคนรอคอย แล้วก็เป็นรถที่ทุกคนใฝ่ฝัน เพราะว่าตัวนี้เนี่ย Yamaha ออกแบบหรือวิวัฒนาการมาเพื่อใช้ในสนามแข่งเลย
ใช่ครับ
นะ รหัส อาร์ หก สี่สูบเรียง นะ มาพร้อมท่อ slip-on นะ โอ้ปลายนี่เป็นไทเทเนียมนะ
ครับ
ปลายนี่เป็นไทเทเนียมด้วย
โคตรเฟี้ยว
นะท้ายสั้นก็แบบแม่เหล็กพับได้ ยางนี่ก็ Continental
ใช่
นะ ตัวนี้ก็ Quick Shifter โรงงาน นะ มีให้ครบเรียบร้อยแล้วนะ รถสีเดิมสวยใสนะไร้ที่ติ ไม่หนึ่งหมื่นแปดพันโล โอ้โห ดูดัน
เร้าใจ
ดูดันมาก นะ ปุ้งปัง ปุ้งปัง นะ สำหรับคันนี้ปี สิบเก้า เอาราคานี้ไปนะครับ สามแสน
สามแสนสองหมื่นห้าพันบาท
สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น นะ คันต่อไปครับ Kawasaki Ninja แซด เอ็กซ์ หก ตัวนี้ก็ค่าย Kawasaki นี่ทำมาฆ่ากัน สอง สองเวทนี้นี่ทำมาฆ่ากัน ZX6 กับ อาร์ หก ตัวนี้ก็ หกร้อยสี่ สูบจากค่ายคาวาซากิเป็นสเปคสนาม
ครับ
สเปคสนาม สเปคสนามที่ว่านี้คืออะไร เขาติด Quick Shifter มาให้แล้ว
อ่า
เรียบร้อยนะแล้วของแต่งมีอะไร มีคางแต่ง ล้อก็เป็นล้อทอง ยางหน้าหลังใหม่ ชิวหน้าแต่งนะ ลาย ลายนี่ก็แต่งมา เบาะนี่ก็เป็นเบาะจากเลสไลน์นะ ท้ายสั้นก็เป็นแบบแม่เหล็กพับได้
ครับ
ท่อนี่ก็เป็นท่อเขาเรียกว่า powder coat ดำจาก Burnout โอ้โห
นี่นี่นี่แอบขี้โกงซีซีเขาด้วยนะพี่นั่นนะ
ใช่ แอบขี้โกงซีซีเขาแต่ว่าเขาวัดกันมาแล้วเนี่ย วัดกันมาแล้วเนี่ย
วัดกันมาแล้ว
นี่นี่ได้ต้นนี่ได้ปลาย
ใช่
ใช่ไหมไม่สองหมื่นสามพันโล รู้สึกว่ารอบมันจะติดมือดีกว่า เห็นไหมมันไม่ต้องรอรอบ
ติดมือมาเลย ติดมือมา
ก็พร้อมใช้งานนะสำหรับคันนี้ปีอะไร
คันนี้ปีสิบเก้าครับ
ปีสิบเก้าเหมือนกันนะ แต่ราคาต่างกันเพราะว่าตัวนั้นก็จะออกเป็นเทพๆกว่าหน่อยนึง
ใช่ครับ
นะสำหรับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน
สองแสน
บาท
ใช่ครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
เท่านั้นนะอ่ะคันต่อไป Honda CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบ
ยี่สิบครับ
ปี สองพันยี่สิบ อุปกรณ์เดิมนี่ค่อนข้างที่จะอยู่ไม่ครบ เพราะว่าเห็นอยู่ครบก็กระจก
กระจกครับ
กระจกแล้วก็มีตูดมดที่แถมมาจากศูนย์
ใช่ครับ
นะไฟลงไฟเลี้ยวเดิมอยู่เครื่องซ้ายขวาสวยท่อ slip-on ปลายทรง เอส ซี Project แต่ว่าติดสติ๊กเกอร์เป็น เอ อาร์
ครับผม
ยางหน้าหลังก็ใหม่เรียบร้อยแล้วนะกาดหม้อน้ำก็มีแล้วนะฮะคันนี้ก็ถือว่าครบเลยนะ ครบจบเลยแหละ พร้อมใช้งานนะไมล์เจ้าคันนี้อยู่ที่
ที่
สองเอ่อหนึ่งหมื่นเจ็ดพันโล
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันโล
ไอ้ท่อแม่งเพาะท่อแม่งเพาะ
เสียงโหดจริงๆเลยเสียงโหดมาก
เป็นไง โหดไหม
โหดมาก
ปีคศยี่สิบแท้ก็เอาราคานี้ไป สองแสน
แสน
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ลดลงเรื่อยๆราคาเรานี่จะลดลงเรื่อยๆที่อื่นเพิ่มขึ้นเราลดลงเรื่อยๆนะอ่ะคาร์สามร้อยน้องเล็กบ้างเป็นรถที่ไม่ค่อยได้เอามาขายเพราะว่าร้านขายค่อนข้างเยอะเลยร้านที่กำลังแบบว่ากำลังเกิดใหม่หรือว่ากำลังโตขึ้นมาก็เริ่มมาจากรถเล็กๆพวกนี้แล้วก็ทำราคากันแข็งปักนะเราก็ซื้อหากันไม่ได้แต่คันนี้เราได้มาถูกเราก็เลยกล้าซื้อมาขายตัวนี้เป็น
ใช่ครับ
Ninja สามร้อย ตัว Winter นะหรือตัว Limited Edition ปี
Winter Test สองพันสิบเจ็ด
สองพันสิบเจ็ด นะข้างถังนี่สติ๊กเกอร์นี่ชัดเจนเลยครับว่า Kawasaki Racing Team ก็คือพูดง่ายว่าลายแข่ง
ครับ
นะแล้วรถเนี่ยไม่อยู่แค่
ปั๊บ
สองหมื่นหกพัน โลเท่านั้น
สองหมื่นหกพันโลเอง
กระจกเดิม ท่อเดิมท้ายสั้นกันดีดหลังยางหน้าหลังใหม่กันล้มมีให้แล้วเรียบร้อยเอ้กันล้มนี่จากจากศูนย์นะ
ครับ
กันล้มศูนย์ นะ ก็ถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งานเครื่องดีมาก
แป๊บเดือดอีกแล้ว
นะ
แป๊บเดือด
แป๊บเดียวนะ สภาพนี้ก็ต้องเอาราคานี้ไป
เดือดเดือดเลย
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
โอ้โห เจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
เฮ้ย มีเห็นมีอยู่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทเห็นมีอยู่ เห็นมีอยู่ ถูกใจขนาดไหมฮะ
พี่เขาชอบเอ็นพัน
เอาชอบเอสพันอ่ะ นะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทก็ ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะ
ถูกเลย
ถูกเลยนะและตัวนี้ <laughs> ทีเด็ดนะ อาร์ ซี
สามเก้าศูนย์
สามเก้าศูนย์ปี สองพันยี่สิบ นะเบาะที่คุณเห็นเนี่ยคล้ายๆตูดมดด้านหลังเนี่ยจริงๆแล้วคือเบาะนะ
ครับ
จริงๆแล้วคุณจะซ้อนก็ได้นะแต่ว่ามันก็คงนั่งไม่สบายหรอกเพราะว่ามันไม่มันไม่นิ่ม
แต่มันก็โอเคอยู่นะพี่นะ
มันไม่นิ่ม มันไม่นิ่มโอ้โหคืออย่างนี้ถ้าเบาะลื่นๆแบบนี้นะล่วง ล่วงแน่นอน
ถอยหลังเลย
เออแล้วทรงมันทรง racing จ๋าเลยนะเอกลักษณ์ก็คงไว้ด้วยเฟรมถักโครงถัก
โอ้แต่สวยนะ
สวยดิ
ดูดีมากเลย
สวยดิ นะท่อก็เป็นท่อ Akrapovic เรียบร้อยแล้ว นะ ลายขาวส้มนี่ก็ถือว่าเป็นลายที่ค่อนข้างที่จะดูเหมือนรถแข่งรถสเปคสนามเหมือนกันนะ
ใช่ครับ เบาเบาเบาพี่
ตัวนี้ก็ lightweight นะช่วงหน้าออกแบบชิวหน้ามาให้มีช่องรับลมหรือว่าเป็นช่องรับ aerodynamic ที่ดีเลยแล้วเป็นรถที่น้ำหนักเบาก็ทำให้คล่องตัวไม่ปะทะลมขับขี่ง่าย
ใช่ครับ เนี่ยพี่ ทีเด็ด เค ดี เอ็ม ชอบมีไฟที่สวิตช์
อ่า
สวยมากดูสวยมาก
อ่าอ๋อสวิตช์สวิตช์มีไฟสวิตช์มีไฟ นะคันนี้ก็ไม่ เก้าพันแปดร้อย โล คันนี้ลูกค้าฝากขาย ลูกค้าฝากขาย นะแล้วเปิดราคาอยู่ที่เท่าไหร่คันนี้
ครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทรถปี
ใช่ครับ ยี่สิบ
ยี่สิบรถใหม่อยู่ที่เท่าไหร่
รถใหม่ก็ประมาณสองแสนนะ
ประมาณสองแสน
สองแสน
นะเดี๋ยวลองดู สรีระท่านั่งการขับขี่เป็นยังไง เฮ้ยสูบเดียวเดี๋ยวแม่งดูทรงพลังว่ะ เฮ้ย แม่งมีทีเด็ดไว้นอน
มีกองเหรอพี่
มี shift light
มี shift light ด้วย
shift light แบบเฮ้ย รอบนี้ต้องออกแบบว่าต้องเปลี่ยนเกียร์ต้องสับออกแล้ว
ตัด โอ้
โอ้ย
เอาเรื่องนะ
เฮ้ยเอาเรื่องเลยแหละ ขับโคตรดีอ่ะ
รถโคตรพุ่งอ่ะ
หุยแม่งขับดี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  ขับดีสมรรถนะดีเลยแหละ ดีเลยแหละ นี่เผลอๆขับมันกว่า ninja สามร้อย
โอ้ขับมันกว่าขับมันกว่าแน่นอน
ใช่ไหม อืมสเปคมันเทพมันดีอย่างนี้นี่เอง มันดีอย่างนี้นี่เอง แต่ท่านงท่านั่งก็สรีระนี่ก็รับเลย นะเวลาจะพลิกเวลาจะนู่นนี่นั่นโอ้โห ก็ถือว่าไม่ไม่แพงอะ
ไม่แพงไม่ไม่ไม่
หนึ่งแสนสามหมื่น
เก้าพันบาท
เก้าพันบาท นะก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์เบอร์
ศูนย์หกสอง แปดสามห้า สองเจ็ดสี่สองครับ
เวลากี่โมงแล้วตอนนี้
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ห้าโมง
ห้าโมงครึ่ง ห้าโมงครึ่งปกติเรารีวิวกันหกโมงถ่ายรูปหกโมงครึ่งแต่นี่แดดเริ่มหมดแล้วไม่มีแล้วถ้าขืนช้ากว่านี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวรูปมืดอีก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ